ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตะหนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมวันนี้มาจัดรถอีกหนึ่งคันนะคุณผู้ชมนะเพิ่งเข้ามาใหม่บอกเลยว่าคันนี้หายากมากคุณผู้ชมนะผมเพิ่งเห็นเป็นคันแรกๆเหมือนกันนะครับผมกับ ZEEKR X วันนี้มาเป็นมือ 2 แล้วคุณผู้ชมนะสวยๆแบบนี้เป็นตัว standard นะคุณผู้ชมนะขับเคลื่อนล้อหลังนะคุณผู้ชมนะสวยๆแบบนี้ออปชั่นผมบอกเลยว่าคันนี้จัดเต็มมากๆผ่อนแค่เดือนละหมื่นกว่าบาทเท่านั้นราคาเริ่มต้นเนี่ย700,000กว่าบาทนะคุณผู้ชมนะวันนี้เข้ามาแล้วเอามาดูในส่วนของด้านหน้ากันนิดนึงนะคุณผู้ชมนะด้านหน้านะครับผมมีกล้องด้านหน้าจัดให้นะคุณผู้ชมนะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าจัดให้ไฟหน้าเป็น LED ทั้งหมดแล้วลืมบอกไปว่าคันนี้วิ่งได้ประมาณ 400-500 กิโลนะคุณผู้ชมนะต่อการชาร์จ1ครั้งซึ่งเยอะมากๆไกลมากคุณผู้ชมนะกว่าจะชาร์จทีก็เป็นอาทิตย์ข้างหลังบอกเลยนะกว้างขวางใหญ่โตมากนะคุณผู้ชมนะมีสปอยเลอร์ด้านหลังจัดให้ไฟเบรกด้วย3มีจัดให้กระจกเป็นกระจกไล่ฝ้าเรียบร้อยมีกล้องด้านหลังจัดให้ ZEEKR X นะคุณผู้ชมนะเซ็นเซอร์ก็มีนะครับผมคันนี้นะครับผมเป็นฝาหลังไฟฟ้านะคุณผู้ชมนะสามารถเปิดได้ง่ายๆอย่างนี้เก็บของได้เยอะพอสมควรนะคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถที่เก็บของได้เป็น crossover คันจะไม่ใหญ่มากนะครับผมจะเล็กกว่า SUV crossover นะครับผมเบาะสามารถพับได้แยกกันซ้ายขวา ด้านในค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยคุณผู้ชมนะสามารถนั่งได้ 5 ที่นั่งนะครับผมเบาะเป็นเบาะหนังรอบคันเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคุณผู้ชมนะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction หน้าปัดเรือนไมล์เป็นดิจิตอลเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมสามารถควบคุมอะไรต่างๆ ได้จากจอตรงกลางเลยนะครับผมเป็น touch screen มีทั้งแผนที่มีทั้งกล้องมองหลังกล้องรอบคันมีครบทั้งหมดเลยนะครับผมสวยๆแบบนี้ออฟบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆ ด้านบนนะครับผมมี panoramic glass sunroof นะครับผมเป็นหลังคาแก้วอันนี้จะมีแผ่นบังแดดนะคุณผู้ชมนะใครไม่ชอบก็สามารถถอดออกได้นะครับผมสวยๆแบบนี้มาดูด้านหลังกันนิดนึงคุณผู้ชมนะด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะคุณผู้ชมนะเบาะหนังรอบคันอย่างที่บอกตอนต้นนะครับผมว่าเบาะเนี่ยสามารถพับได้แยกกันซ้ายขวาฝั่งนู้นก็สามารถพับได้เช่นเดียวกันนะครับผมแบบนี้นะคุณผู้ชมนะมีคันเดียวนะผมบอกเลยนะคันนี้ต้องรีบหน่อยนะครับผมมีแค่คันเดียวเท่านั้นหายากมากสำหรับรถ ZEEKR แบบนี้คุณผู้ชมนะคันนี้เป็นตัว standard วิ่งได้ประมาณ 500 กิโลสำหรับใครอยากได้ ZEEKR แบบนี้นะคุณผู้ชมนะผมย้ำอีกทีว่ามีแค่คันเดียวราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณ700,000กว่าบาทผ่อนหมื่นกว่าบาทเครดิตดีมีดาวน์นะคุณผู้ชมนะดาวน์ประมาณ 2-3 แสนดาวน์นิดหน่อยนะคุณผู้ชมนะสำหรับใครอยากได้จัดไฟแนนซ์นะสำหรับใครอยากได้ที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับผมส่วนใครซื้อเงินสดมาดูรถได้เลยรถสภาพดีมากคุณผู้ชมนะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมรับประกันไมล์แท้ 100% ใครอยากได้ผมทิ้ง contact ในส่วนของด้านล่าง ถ้าสนใจกดหัวใจกดแชร์แล้วพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ ZEEKR X ได้เลยครับผม